กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วยบ้านแสนสุข
สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วย บ้านแสนสุข เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
อีกหนึ่งรอบนะคะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วยบ้านแสนสุข เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ การเต้นมาฝากคุณครูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย